สวัสดีจ้า วันนี้วันลอยกระทงยายไหวที่ไปเอาต้นกล้วยน่ะ พาลูกๆหลานๆมาลอยกระทงเด้อเจ้าแม่คงคาเฮาบ้านหมู่เจ้าก็กี้ลอยคือกันเนาะโอ้ยมันจะเป็นม่วนเนี่ยว่ะประกวดร้องเพลงกันอยู่พุ่นอ่ะ ตึมๆมาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นอ่ะ กำลังย่างมาลอยเบิ่งเด้อแม่น้ำเฮาเด้อ จ้า เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ งามงาม เคยว่าสนะมีแต่อันสวยๆมีแต่อันสวยๆสวยๆ เออ ลูกหลานไปผู้ใดผู้ใดลูกหลานนะ จับกันตึงๆอยู่พุ่นนะ ยายไหวก็เลยดีใจลูกหลานได้ ได้เอ็ดวัฒนธรรมให้ ผู้นั้นแด่ผู้นี้แด่ลูกหลานเอาเอาเดี๋ยวจะคุยกันเบิดสุขุน <laughs> เอามาตั้งไว้ให้ก่อ ยายเจ้าเอาขายวะเซนเออเอารถคันลุยเอาซาบาทซาบาทเอาเซนมันข้างล่างเอาว่าซัน อันที่ว่ายายไหวเอามานะ <laughs> ของเขาเป็นโต๊ะหมี่โต๊ะตุ๊กตาเขาขายสี่สิบห้าสิบ ยายไหวเออเอาซาบาทเอารถลูกสะดอก ให้ได้ลูกให้หลานได้ลอยเล่นเนาะ <laughs> วันลอยกระทงนะวันสำคัญปีนึงมีแค่เดียว โอ้ยจังเป็นม่วนแต่ว่าเขาก็ได้ ลูกหลานก็ได้ดีใจ เห็นพื้นฐานเห็น
ลอยกระทง
เออมาเด้อพี่น้องเด้อมาลอยเด้อมาจุดเทียนแล้ววะลูก
มาเดี๋ยวถือให้อันหนึง
เออ เออ เออเสร็จแล้วลูกจุดเทียนแล้ววะ เอาต่อกันไหนฮะแล้วบ่ได้เอาเทียนมาเนาะ เออ บ่ต่อให้กันไอตัว
เอามือเดียวไหมมือหนึ่งขึ้นมามาเออเออ
เออ เออ เอออีกคำต่ออีกคำมาเออ มาเด้อพี่น้องเอ๋ยจะเป็นงามเออวะไหวหมาปะเนี่ย เออไหวหมาเออ พาลูกพาหลานลอย ให้อยู่ดีมีแหงเออได้ลอยกลับมาเออทูบหัวไตก็ได้ดอก
ไอ้
ทูบอีไตอยู่อ่ะ
อะไรนะ
ทูบ
มาทูบอีไตอยู่อ่ะลูก
ได้ตัว
อืม นิ่มลูกไตทูบแล้วไว้ขับมา
ได้แล้ว
เออยังย่าไหมแขกให้ย่าใหม่โลดอีกขับมา ลูกแขกให้ย่าใหม่โลดอืม อธิษฐานเด้ออันย้ายย้ายซื้อกระทงแล้วเออกระทงตะไดได้คู่วะสิ ไอ้สาวน้อยก็
เออ
บอกแม่ใหม่กระทงตะไดได้คู่ดอกสิ
เออต้นอันซื้ออันใดมันจะได้มีคู่ยายมาเสร็จเด็กน้อยมัน
เบิ่งเด้อลูกย้ายทลาดนั่นน่ะทลาดมื่นลงไปน่ะมันเลิก เออ มาเด้อพี่น้องเด้อพูดอะสวยๆสวยๆงามๆ เออ ยัดมื่นลงไปเด้อคำเนื้อ แม่ยัดมื่น เออ เออ ยานมื่น
ให้แม่ก่อนนะ
เอออ่ะ
ให้แม่ก่อน
แม่ก่อนก็ได้
อ่า
สาธุเจ้าแม่คงคาเอ้ยลูกนางสบายเป็นลูกลอยไปขอให้อธิษฐานเป็นคำน้ำจูอยู่ๆยิ่งๆเด้อสาธุเออเดี๋ยวเพิ่นไปละ
อ่าฝากคลิปหน่อยค่ะฝากในคลิปหน่อยค่ะ
ไปซะบนโวน จ้ากดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อเท่านี้แหละจ้า